ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะสำหรับเรื่องของการดูแลรักษายางรถยนต์ไม่ใช่เรื่องยากค่ะหากใครที่ไม่เคยทำก็ลองทำดูได้ค่ะวันนี้สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยมีวิธีดูแลรักษายางรถยนต์มาฝากกันค่ะตรวจเช็คลมยางอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งควรทำในขณะที่ยางรถยนต์ยังเย็นอยู่แต่ถ้าขับรถออกมาเกินกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลเมตรแล้วให้เพิ่มแรงดันลมยางขึ้นเป็น สามถึงห้า ปอนด์จากความดันปกติเช่นเดียวกับการขับรถออกต่างจังหวัดควรเพิ่มลมยางมากกว่าปกติ สามถึงห้า ปอนด์เช่นกันตรวจสอบการสึกหรอของยางดูได้จากกล้องของความลึกของยางว่าใกล้เคียงกับดอกยางหรือไม่รวมไปถึงการเช็คสภาพยางว่ามีตรงไหนที่ปูดบวมเสียหายหรือปริแตกบ้างตรวจสภาพการบวมของของหน้ายางหรือบริเวณแก้มยางใช้วิธีการสังเกตด้วยตาหรือใช้ฝ่ามือลูบไปมาที่หน้ายางหากพบว่าหน้ายางเป็นลูกคลื่นปูดบวมควรเปลี่ยนยางใหม่ทั้งเส้นค่ะตรวจสอบรอยฉีกแตกปริหรือรอยแตกร้าวบริเวณแก้มยางใช้วิธีการสังเกตด้วยสายตาที่บริเวณแก้มยางหรือไหล่ยางโดยดูทั้งฝั่งด้านนอกและด้านในของล้อรถหากพบแก้มยางฉีกจนสามารถมองเห็นผ้าใบหรือเห็นโครงสร้างเป็นเส้นลวดให้เปลี่ยนยางเส้นใหม่ทันทีค่ะสำหรับการดูแลรักษายางรถยนต์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะใช้เวลาตรวจเช็คแค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะไม่นานอย่างที่คิดซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆในเรื่องของความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและเพื่อนร่วมทางดังนั้นก่อนออกจากบ้านอย่าลืมตรวจสอบสภาพยางรถยนต์กันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถสถานีวิทยุศึกษา